เปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 51% ก็ได้อยู่ สวย มาสิ โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับปลาอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ปลาก็มีโปรแกรมสูตรดีๆมาแนะนำเนาะ ไม่รู้ว่าจะดีจริงหรือเปล่านะปลาก็ได้มาสักพักแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้เล่นจริงจังนะ หน้าสูตรเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีทั้งสล็อต แล้วก็บาคาร่า แล้วก็หวยนะ สำหรับหน้าสล็อตก็จะประมาณนี้เลย ก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกว่าอันไหนมันน่าจะแตกเนาะ สายสล็อตน่าจะรู้ดีแหละ แต่ว่าปาไม่ค่อยเก่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นบาคาร่า เปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะ มี CT กับ SA นะคะ 2 ค่าย อนาคตเขาอาจจะเพิ่มมาก็ได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นหวยนะคะสำหรับสายแทงหวยแบบโอ้โห มีทุกหวยทุกหุ้น สามารถเข้ามาดูได้นะคะโอเคสำหรับปลาก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะมาแทงบาคาร่าเหมือนเดิมเนาะโอเค เข้ามาก็จะเป็นแบบมี AI แล้วก็ AI Auto เนาะ แล้วก็มี manual นะสำหรับวันนี้ปาก็จะเป็น auto นะ จะมีหลายสูตรให้เลือกนะคะ ว่าเราจะใช้สูตรไหนเนาะ เราไม่ต้องคิดเองนะคะ เราแค่กดเข้าไปแล้วก็เล่นตามเขาเลยเนาะวันนี้ปาจะขอเป็น Over 9 แล้วกันเนาะเข้ามาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเข้าสูตรเงี้ย สูตรมันกำลังเข้ากี่เปอร์เซ็นต์สิ งั้นปาไปห้องนี้ละกัน GC03 เนาะ เปอร์เซ็นต์มัน 100 เลยนะโอเค เราก็มาหน้าของเรานะคะ เราก็ไปเข้าค่าย ct855 นะ แล้วก็ไปตามห้องที่เราเลือกไว้ในสูตรเลยนะสำหรับใครที่ยังเล่นไม่เป็นนะคะ ยังดูสูตรไม่เป็นสิเข้ามาดูได้นะโอเค ไม้แรกสูตรชนะนะคะ ดูที่สูตรนะ แล้วก็ดูข้างล่างนะคะ เขาจะบอกว่าให้เราไปที่ไหนก็คือนี่ banker สีแดง 50% โอเค ปาไปตามแดงนะคะ ไป banker ไม้แรก วันนี้มีทุนมา 10,000 บาทนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ วันนี้ก็แค่มาทดลองใช้โปรแกรมสูตรเฉยๆ ว่าจะแทงสัก10 ไม้ดีไหมคะ 10 ไม้ดีไหมทุกคน ว่ามันจะถูกกี่ไม้นะโอเคเท่าไหร่ อย่าว่านะว่าไม้แรกก็จะโดนซะแล้ว โอ้โห จริงค่ะทุกคน ไม้แรกโดนครับโอเค ไม้แรกโดนนะคะ หนึ่งโดนแล้วนะหนึ่งโดนแล้วนะ มาดูไม้สองนะคะ เขาให้ไปที่น้ำเงินโอเคปาจะไปน้ำเงิน 4,000 บาท วันนี้เดินเงินทบนะคะ วันนี้ปามาแบบเดินเงินทบนะ เสีย 2,000 ก็จะทบเข้าไปเป็น 4,000 เนาะ โอเค มาสิ มาดูกัน เขาก็จะมีบอกนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติว่ามันน้อยมากเราก็แทงสวนก็ได้นะปาว่า เราต้องหาวิธีใช้กับมันให้ได้เนาะ โอ้โห 2 อย่าว่านะลูก เขา1แต้ม 5อีกแล้ว โอเค ได้นะคะ ใบนี้ได้นะ เราได้ทุนกลับคืนมาแล้วนะคะ ได้กำไรด้วย โอเค ไม้ต่อไปเขาให้ไปที่น้ำเงินเหมือนเดิม ปาจะขอไปที่ 3,000 ไหม 3,000 เลย โอเค 3,000 เลยแล้วกันเนาะ โอเค ถูก1ไม้ ผิด1ไม้นะคะ ตอนนี้2ไม้แล้วนะ แต่ถ้าเป็นเสมอสิ โอ้ย พูดก็ไม่ถูก ถ้าเป็นเสมอปาจะไม่นับนะ เพราะว่าสูตรเขาไม่มีบอกเสมอนะคะ มาดีลูกสวยๆ โอ้โห 1แต้มอย่าว่านะ ผีเข้าไป เรียบร้อยครับ โอ้โห สวย สวยงาม สูตรก็ได้อยู่ ถ้าเราแบบไม่หวังกำไรเยอะน่ะ เราถูกแค่ไม้2ไม้3ไม้เนี่ย พอได้นะคะ วันนี้ปาก็แค่จะมารีวิวให้ดูนะ เมื่อกี้ไม้ที่เท่าไหร่แล้ว 3ไม้เนาะ 3ไม้ถูก2เนาะ ตามสูตรนะคะ เขาให้ไป player ปาก็จะไป player นะ ขอเดินเงินไปที่ 3,000 บาทเหมือนเดิมนะคะ เราแทงกี่ไม้ช่วยปาจำด้วยนะ 3ไม้แล้ว โอ้โห เสมอ โอ้ย โอเค สูตรเขาไม่มีเสมอบอกนะ ปาจะถือว่าไม่นับแล้วกัน ไม่นับใน1ใน10แล้วกันเนาะ โอเค ถือว่ายังเป็น3ไม้ 3ไม้อยู่นะ อันนี้เป็นไม้ที่ 4 โอเค เขาให้ไปที่ banker ปาก็จะไปที่ banker 3,000 บาทเนาะ เอาจริงๆมันก็พอได้นะ ถ้าจะเอาแบบว่า สักไม้2ไม้ แต่ว่าเราก็เดินเงินดีๆแล้วกัน มา เขา5แต้มเราเท่าไหร่ โอ้โห บอดครับ สนิทเลย โอ้โห 9หลังอย่าว่านะลูก โอ้โห ไม่ทันฮะ ไม่ทันแล้ว โอเค โดนนะคะ ไม้นี้ แต่เรายังมีกำไรอยู่นะ เดินเงินแบบทบเรายังมีกำไรอยู่นะ ถูก2ผิด2นะคะ ใช่ไหม ใช่แหละ โอเค ไม้นี้ปาก็จะขอทบนะคะ ไปที่ 6,000 บาท ตามสูตรเลยนะ สูตรเขาให้ไปที่ banker นะคะ โอเค ไม้นี้เป็นไม้ที่5เนาะ ไม้ที่5นะคะ เปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 51% ก็ได้อยู่ สวย มาสิ โอ้ย ชนะแบบถูกแต่ไม้ทบอ่ะ ก็ปังอยู่เด้อ โอเค ถูก3ผิด2แล้วนะ ตอนนี้ถูก3ผิด2แล้วนะ โอเค เขาให้ไปที่ banker เหมือนเดิม ปาก็จะไปที่ 3,000 บาทนะ กลับมาเดินเงินที่ 3,000 บาทเหมือนเดิมนะคะ เดินเงินแบบนี้เราจะมีกำไรอยู่นะ แล้วก็เสี่ยงเหมือนกัน แต่โอกาสได้กำไรก็เยอะนะคะ โอเค มา อันนี้ไม้ที่เท่าไหร่วะ ที่6แล้วเนาะ โอ้โห เขาป๊อก9อย่าว่านะลูก โอ้ย รอดไปลูก โอเค เสมอไม้นี้ไม่นับนะ ปลาไม่นับนะคะ ไม้นี้ เกือบไม่รอด ตามสูตรเขาให้ไปที่ banker ย้ำไปที่ banker เหมือนเดิม ปาก็จะเดินเงินไปที่ 3,000 บาทเหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 เราแทงกี่ไม้แล้วเนี่ย ปาว่ามันก็เหมาะสำหรับคนที่ดูสูตรไม่เป็น ดูเขาไพ่ไม่เป็นนะคะ แบบยังไม่เก่งอ่ะ มาแล้วทุกคน ป๊อก8มาดิ ปาว่ามันก็ช่วยได้นะ ในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าก็แค่เป็นทางเลือกนะคะ ไม่ได้ให้แบบเชื่อขนาดนั้นเนาะ เราก็อาศัยดูเขาไพ่ไปด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นโปรแกรมตัวช่วยเฉยๆนะคะ โอเค อันนี้เขาให้ไปที่ banker ย้ำไปที่ banker เหมือนเดิมนะ ไม้ที่เท่าไหร่แล้วทุกคนลืมแล้วอ่ะ เท่าไหร่ก็ ทุกคนก็นับเอาดูแล้วกันนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเล่นยังไงให้ได้กำไรเนาะ สูงๆลูก เฮ้ย หน้ามา โอ้โห หน้ามา9แบบสวยนะคะทุกคน โอ้โห โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วค่ะไม้นี้ โอเค เหมือนจะถูก4ผิด4ใช่ไหม เหมือนจะครึ่งๆใช่ไหม จำไม่ได้ว่ะ ปาจำไม่ได้ว่าลงอันไหนบ้าง ถูกกี่ไม้แล้ว โอเค อันนี้เขาให้ไป banker อีกเหมือนเดิมนะ ปาก็จะขอ ทบนะ เดินเงินทบที่เสียไปนะคะ เมื่อกี้นะ แต่ว่าอันนี้คือกำไรล้วนๆแล้วนะคะ เปอร์เซ็นต์มัน 48% ก็แอบหวั่นๆอยู่นะ โอเค มาดูกัน เขาบอดครับ โอกาสของเรามาแล้วลูก โอ้โห 3แต้ม ผีเข้าอีก สวย น่ารักกรุบกริบ สังเกตดูว่าปาจะชอบได้ไม้ทบแทบทุกไม้เลยนะ ตั้งแต่ทบมาก็คือทบกี่ไม้แล้ววะ 3ไม้ปะ ทบได้ทุกไม้เลยอะ ปังอยู่ ปังไม่ไหว พอไหมคะ ถ้าพอไหม โอเค อีกสักไม้ละกันเนาะ อีกสักไม้สองไม้เนาะ โอเค ตามสูตรก็ให้ไปที่น้ำเงินนะคะ อันนี้สูตร over 9 นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่ามันยังเข้าไม่ดีเราก็ไปเปลี่ยนสูตรใหม่เนาะ เลือกห้องที่มันมีเปอร์เซ็นต์เยอะๆ เราก็ไม่ต้องแทงตามเขาทุกไม้ก็ได้นะ เอาไม้ที่เราคิดว่ามันน่าจะใช่ตามสูตร เราก็แค่แทงไปตามสูตรเนาะ โอเค โอ้โห ก้าวหลังเย็ดแม่ โอ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษในคำหยาบ โอเค อู้จั่วแม่นเกิน ดิวเลอร์คนนี้ เอาไงดี พอไหม โอเค เราเอาแค่นี้ก็พอเนาะ พอหอมปากหอมคอนะคะ จากที่ ปาดูโปรแกรมมันก็ใช้ได้อยู่นะ สำหรับคนที่อ่านเขาไพ่ไม่เก่งเลย ไม่เป็นเลยอะ่ะ มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับ มือใหม่หัดเล่นเนาะปาว่า มันก็โอเคอยู่แหละ ถ้าคนไหนสนใจหรือว่าอยากได้สูตรนะคะ ก็อยากได้โปรแกรมสูตรนี้ก็สามารถทักไลน์มาหาปานะ หรือว่า ทักเฟซส่วนตัวไปหาปาก็ได้นะคะ ที่ Pla Surisa นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาที่ @nw88 นะ ทักมาหาปาได้นะคะ ปายินดีให้ฟรีเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจปาให้ปาด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ